ตำนานอีกหนึ่งคันครับ Honda VFR 750R นี่ครับ โอ้โห เนียนกริบนะครับ เครื่องยนต์ 750 cc 77 แรงม้านะครับ แรงม้าสูงสุดที่ 9,500 รอบนะครับ โอ้โห เครื่องยนต์ V4 นะฮะ ตัวนี้ 4 สูบนะครับ 4 สูบ V ปี 1987 นะฮะ เนี่ยรอบๆคันนี้ เดี๋ยวซูมให้ดูดีกว่า เพราะว่าคันนี้เป็น Pro Arm นะครับ เป็น Pro Arm เนี่ย VFR 750R ดิสเบรกคู่ สวยมาก คันนี้ท่ออยู่ฝั่งขวานะฮะ สวยมากครับ ผมว่าคนไทยต้องมีเก็บบ้างแหละคันนี้